สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยคัดพิเศษมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย จัดไปกับ Toyota Corolla Altis นะครับ รถปี 2012 นี่เลยครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ น้ำมันบวกแก๊ส NGV นะครับ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ 159,000 บาทนะครับ คันนี้เก็บช่วงล่างไปหลายหมื่นเลยนะครับ ใครที่ได้ไปสุดคุ้มแน่นอน คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม เก็บช่วงล่างไปเยอะนะครับ เบาะก็หุ้มมาให้ใหม่นะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับคันนี้ 170,000 กิโลเมตรนะครับ ขนาดติด NGV นะครับ ติดแก๊สก็ยังใช้น้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แอร์เย็นฉ่ำระบบไฟใช้ได้ครบกระจกขึ้นลง 4 บานซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับกุญแจรีโมทมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับตลิ่งชันบางแค 159,000 บาทนะครับติด CNG มาจากโรงงานนะครับ NGV นะครับรถได้สวยได้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับใครหาใช้งาน 159,000 บาทครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทย สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวเลยครับคันนี้สภาพดูแลมาดีมากๆนะครับเก็บช่วงล่างไปหลายหมื่นนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คบูชโช้ค บูชเกียร์นะครับจัดไปครับคันนี้เปลี่ยนมาหมดเลยนะครับแล้วก็แล็กแท้นะครับโตโยต้าแล้วก็ย้อยแท้นะครับสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับใครหาใช้งานนะครับมาชมเช็คทดลองขับนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับระบบภายในสวยสมบูรณ์เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับระบบหัวฉีดแก๊สทั้งน้ำมันก็ครบนะครับเปลี่ยนสายให้เรียบร้อยนะครับภายในก็สวยเป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานใช้ได้ครบระบบแก๊สใช้ได้ครบทั้ง2ระบบนะครับ แจ้งเลยนะครับว่าเป็นรถที่ติด NGV มาจากโรงงานนะครับแก๊ส NGV นะครับบ้านใครอยู่ใกล้ปั๊มแก๊ส NGV นะครับนำไปใช้งานได้เลยครับ 159,000 บาท ราคานี้สุดคุ้มนะครับภายในก็เบาะหุ้มมาให้ใหม่นะครับภายในสวยระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงครบ4บานใช้งานได้ปกติช่วงล่างไม่มีดังนะครับดูแลมาดีสุดๆนะครับสำหรับคันนี้กุญแจก็เป็นระบบ
เทสกระจกไฟฟ้า 4บานนะครับ นี่ข้างขวานะครับ
รีโมทนะครับรถได้สวยมากๆนะครับเดี๋ยวชมเลยครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับมีรายการเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วงล่างเก็บไปเยอะเลยครับเป็นหมื่นนะครับใครที่สนใจก็ลอง
นะครับ ขึ้นนะครับ ข้างซ้ายนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ ข้างซ้ายหลังครับลงครับ
คำนวณดูนะครับว่าคันนี้จะถูกใจสมาชิกและก็คุ้มกับ
ขึ้นครับ โอเค
ความต้องการของสมาชิกหรือไม่นะครับขับได้ทั่วไทยนะครับเอาง่ายๆนะครับคันนี้รถปี
ขวาหลังนะครับ โอเค
2012 ถ้าท่านไม่ใช้
ใช้งานปกติครับ
NGV ท่านก็ไม่ต้องใช้ครับก็ใช้น้ำมันล้วนไปเลยครับก็ยังใช้งานได้ปกติทั้ง2ระบบนะครับแต่ถ้าใครเน้นประหยัดนะครับกิโลละ1บาทโดยประมาณนะครับกิโลละ1บาทโดยประมาณขับได้ทั่วไทยสายเหนือสายใต้สายอีสานจะมีปั๊ม
ล็อกอะไรใช้ได้หมด
NGV อยู่นะครับเพราะว่ารถบรรทุกใหญ่ๆครับเขายังใช้ NGV อยู่ครับก็จะมีปั๊มแน่นอนแต่อาจจะห่างสักเล็กน้อยแต่ถ้าใครวิ่งประจำก็จะรู้ว่าตรงไหนมีจุดนั้นจุดนี้รับรองว่าท่านจะใช้งานได้ครบเลยครับคุ้มแน่นอนแล้วก็ในส่วนของ โตโยต้าเป็นที่รู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่หรือการซ่อมบำรุงดูแล ก็ไม่ได้แรงไม่แพงนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับเนี่ยครับ CNG นะครับ อายุแก๊สก็ถัง เหลือเยอะครับ ลองโทรเจรจาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทรเจรจาสอบถามเพิ่มเติม จับจองก็ได้ทันทีนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน ถ้าจองแล้วนะครับ ถ้าท่านไม่ได้รถ ท่านมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลย เอาใบเสร็จมาเก็บเลยครับ ผมกล้าการันตีครับว่าถึงบ้านทุกท่านแน่นอน รถได้สวยสภาพพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน รับประกันการโอนจัดส่งทั่วไทย 159,000 บาท บ้านใดที่กำลังเล็งหารถประหยัดนะครับ มีงบน้อยๆแสนกลางๆ ไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้านะครับ ก็ NGV ก็ใช้ได้นะครับ แท็กซี่เขาวิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับ คันนี้วิ่งแค่ 170,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ 170,000 กิโลเมตร รถบ้านแท้นะครับ ขอย้ำว่าไม่ใช่อดีตแท็กซี่